เฮ้ยเดี๋ยวนี่เราปรับ
ไม่โดนนี่ หรือเปล่า
นี่เรานี่เราปรับเซิร์ฟไหมนี่ไม่ได้ปรับใช่ไหม
ปรับแล้วสิงคโปร์ไง ทำไมปิงมึงเยอะ
เอาลงไหนไอ้สัตว์นี้ด้วยไอ้เหี้ย กูตกใจว่าปิงมันน้อย
มีปะ
การดูหน่อยดิไอ้เหี้ยคนไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่มีไม่มีเลย
มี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 สองตี้
อยู่หลังอยู่ข้างในข้างในข้างในเข้าข้างในเข้าข้างใน
ข้างในไม่ได้ไอสัตว์มึงดูยังไงไปข้างใน
โอ้
ข้างในไม่ได้ข้างในไม่ได้กัน
โอ้โห
หรือว่าด้านล่าง
โอ้ยโอ้ย กูลืมไปว่ากูแพ้
เนื้อ ปัดหาวเนื้อด้านในอ่ะ
ที่อื่นก็มี
มามายัดตรงนี้ดิ
การสองตัว
เนื้อเนื้อ จะน็อกจะน็อก
โมซัมบิกนี่
เข้านะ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 
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกสอง
เอาวะ
หมดหมดหมด
ระเบิดระเบิดระเบิดด้านนอกด้านนอกด้านนอกไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ตีใหม่มา เปิดประตูดิเปิดประตูดิ สวยดึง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 
เฮ้ย โอ้ยระเบิดเฮ้ย
หลังหลังอยู่หลังอยู่หลังอยู่
มาเด้มาเด้มาเด้ยิงยิงแก๊สอะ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 แก๊สอะ สวยแล้วมาชุบแล้วมาชุบคนหนึ่งมาชุบคนหนึ่ง
ช่วยไปช่วยไปกูดูให้มา
มีคนเสียงอะไรอ่ะ
ชุบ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 
ไหนวะ
สับก่อนเลยสับก่อนเลย
มีแค่ซ้ำทีซ้ำทีการซ้ำที
นี่นี่เกาะฟ้ากูปั๊มเองก็ได้ เกาะฟ้าเต็ม
ก่อนก่อนไปก่อนไปก่อน ส้ม
พร้อมยังพร้อมยัง
เกตเกาะฟ้าเกาะฟ้าไอ้เกาะเกาะแดงเกาะขาวนี่ว่ะ
เอาเอาได้
พร้อมพร้อม
พร้อมยังเนี่ย
เอาละแต่เพลงแล้ว
ก่อแตก
ด้านล่างนะ
โหไม่มีชิวอ่ะเจ็บจังกู
นี่นี่ชิว
ด้านบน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 
เอาข้างบนหน่อยดิ
โดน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  น็อก
น็อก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 
หลังขึ้น
ข้างบนนะ
โดนแก๊ส
หลังหลัง ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์
วันที่แปดเข้าวะ
น็อกน็อกน็อกหลังน็อก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไกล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  สาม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 
ออกกระสุนเดี๋ยวเข้าไป
ขึ้นไปสามตัวบนดิขึ้นไปสามตัวบนดิ
เฮ้ยมันเกาะม่วงนะมันเกาะม่วงนะ เกาะแตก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 
เฮ้ยเฮ้ยชุบตัวเอง
อ่ะ
เออ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เคสรอแป๊บเคสกำลังวิ่งเคส
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
เจ็บไหม
ไหนมัน
เนื้อเนื้อกันสวย
ไปเลยเลยเลย
แต่กัน
ไอ้เหี้ยกูเล่นที่อะไรของกูวะ กูสาโดนยิงทุบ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 
ยิงไม่โดนสินะ
เออกูใช้
พอตัวนี้มัน เจ็บแล้ว
<laughs>
ตัวนี้มันเจ็บแล้ว เฮ้ย turbocharger นะมี turbocharger นะ
เล่นโวให้กูเล่นโวให้มี snipe ปะมี snipe ปะ
ไม่มีแม็กโวลด้วยในศพอะ
เออใช้
ไอเอานี้ไปก่อนเลยไป
ใครเอาอ่ะ
ใครก็ได้
มากูเองมา
ถ้าไม่เอาถ้าไม่เอากูจะเก็บปืน
โอ้ไม่มี snipe เหรอวะ ธนูก็ได้เอา
ไอแอสซิดกับจริงนี่มันตันที่หกใช่ไหม
ใช่ใช่เคสเอาคูณสามไหมเคส
เอา
เอาไม่กูดิ
มีคูณสองคูณสี่ในศพ
มันใส่ธนูไม่ได้เหรอกันแล้วกูก็ไม่มี snipe ด้วย
เอาคูณสอง
เล่นธนูเล่น กูเล่นธนูธรรมดา
ไม่ไม่เอาคูณเอาคูณสองคูณสี่มาให้กูเดี๋ยวกูเล่น repeater
คูณสองคูณสี่ในกล่อง
หา snipe ทีนี้ของแต่งครบเลย
ไปดูไอ้ข้างล่าง
ของโปรมีปะ เกตเอาไปก่อนก็ได้คุณถามเอาไปก่อนเอาไปก่อน
แบ่งแบ่งกันอยู่นี่สองอัน
โห scope ไปที่พร้อมเลยนี่ scope ม่วงกันขาดแค่ปืน ไอตัวไหนมันหยิบปืนไปวะ
ว่าย
ศพนี้หรือเปล่าศพนี้ L Star ศพนี้ ที เจ็ด โอ้ my god ไม่มีว่ะเพื่อนๆต้องกูต้องไปหา
ครับเป็น
ไม่เป็นไรเล่นธนูไปก่อนก็ได้
จะครับคิวเอ้ยจะครับเมท
นี่คือ skin โวลแบบแบบมึงว่าเคสสวยอย่างวะไอ้เหี้ยสวยยิ่งไป
เออ สอง
คูณสองคูณสี่
ได้แล้วคุณ
จีเอาคูณสาม
กูคราฟไม่ได้ว่ะ
Turbocharger มีคนหยิบมาไหม
ของ กูของเต็มใช้โวอยู่
Turbocharger มีคนหยิบมาปะ
ใช่
ไม่ได้เก็บใช้โวย
ไปสแกนวงนะ กระสุนไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ใจกูไม่ไว้ใจคนที่เล่นโวลเลยเพราะว่ามีแค่กูคนเดียวที่เอาอยู่
โอ้ยมั่นใจเหลือเกินไอ้สัส
มีมีศูนย์เขียวไหมมีศูนย์เขียวไหมมีแค่ร้อยเดียวเนี่ย
เขียวมีสามสิบ กูเล่น repeater
ตรงนี้มี med kit ใครยังไม่มี med kit ไอ้นี่อานาอานาอานากูขอมาหาสไนตรงนี้ก่อนนะเผื่อมี ตามมาหน่อยดิ
โอ้ skin อาสาไอ้นี้นี่หว่าที่อา skin อาสาของแบบ
ของกูปะของกูปะ
ของมึงอะเออน่าจะของมึงอะมี tempo ด้วยนะ
Holy shit
ไปเดินไปทางไหนดีฟังเสียงวงนะ
โอ้ เฮ้ยคูณสอง
มันลงว่ะมันลงว่ะ
ทางนี้เหรอ
คูณสอง
ทางนี้เหรอ
เอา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 
โอ้โห กระสุนโวเต็มเลยว่ะ กูต้องทิ้งระเบิด
เดี๋ยวรีบมา
เออขึ้นหน้าบนก่อนดิ ไอการมาตรงนี้ก่อนได้ไหมกูไม่ กูอยากได้สไนป์
เอ้าแล้วทำยังไงอะ
ก็นี่ไงมาฟาร์มตรงนี้ก่อนได้ไหม
เออเนี่ยก็เนี่ยกูเดินมาตรงนี้
เฮ้ยก็พูดดีๆไม่ได้เหรอวะ ขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
เอางงงจะโวยวายจะโวยวายทำไม
ก็กูอยากโวยวายอ่ะ กูสดมาเน่า
โอ้โห
ตรงนู้น
อานายทอง อานายทอง เกาะม่วง เกาะม่วง กระสุนเยอะนะ
มีแฟลไลน์ด้วย
โอ้โหไม่มีเลยว่ะ ไม่มีเลยเฮียใครก็ได้เปิดได้เซนเนลสักกระบอกที่สัตว์
ไม่ไหวเพราะว่าปืนอันเดียวมองยังไง
กูผิดเออกูกูผิดอ่ะ
เอาเดี๋ยวปืนสามโอ้โห ทิ้งไปเตียนะ
ทิ้งอะไรไอ้เหี้ยสโคปหายากเอ้ย ของแต่งม่วงหมดเลยนะเว้ย ไปแฮมเมอร์แลบได้ปะ
เดี๋ยวนู้นนะ
ไม่คุ้มเอ้ยโดนเอาโดนเฉยโดนโดนไปสี่สิบ โดนเฉย สหายชาวไทยกูขอเวลาสิบสิบห้าวิ
สิบห้าวิอะไรพวกกูลงมาแล้วกัน
เฮ้ยมีคนยิง นู้นนู้น
เข้ามาด้านในก็เอ้ยด้านในกระสุนเขียวเยอะนะ ด้านล่างโคกระสุนเขียวเต็มเลย
เดี๋ยวที่ไหน อยากได้เมกคิดเดี๋ยว
ในคิดมีสองแบ่งได้ มีแบตอยู่นะเจ๊เยอะ
ดอกกับเมกคิดมัน
แม็กทอง
โอ้โห แม็กทองแม็กทอง
โอ้โหเดี๋ยวเรียนอานาย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ไปปะชุบเพื่อน
มาดิ
เพื่อนไหน
ด้านหน้าเนี่ยนี่นี่
ชาร์จไหมชาร์จไหมเจ็บเจ็บคนละชาร์จเลยนะ
โดนสามหกโดนสามหก ก่อแตกก่อแตก
ยังไม่
ไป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 
ยังไม่น็อกนะ อา สามนี่ตรงนี้
โอ้ยเหี้ยอะไรผิด มันจำมันจำมันจำตามมันจำ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยเนื้อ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  โดนไปสี่สิบแปดเนื้อ เพื่อนเพื่อนมันจำไม่ตามต้องตามไปติดตามไป
โอ้โหไม่โดน
ตามตามไปตามตามไป
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ยมีใครยิงอะไรนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา
หลังยิงเหรอ
เข้าไปแฮมมอนแลบก่อนดิเข้าไปแฮมมอนแลบก่อน
ทำไมวะ
กูไปหาปืน
เข้าไปเข้าไปเลย
เดี๋ยวโพแล้วอ่ะเพื่อน เช็คสแกนก่อนเข้าห้องให้มันแบบ
นี่ขวาบน
ข้างบนเหรอโอเคโอเค
ข้างบน โอเคกูได้ได้สัตว์
อยู่ด้านบนนะ
เอ้ยอยู่ตรงนี้เลยนี่โอ้โห ลงมาแล้ว ก็จะเข้มข้นก็จะเข้มข้น
ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนไปเดี๋ยวออกไปออกไป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เย็นไว้ไอ้หนุ่ม
ออกไปออกไปเล่นแก๊สนี่ยังไม่ชี้ไปปิดไปปิดด้านหน้าไป
ประตูมีประตูหลังว่างนะประตูหลังว่าง
โอ้ยเซนเนล
ประตูนี้ว่า
โอ้ประตูนี้เปิดนี้ได้ อืมเอ่อยิงแค่แผลตัวเอง เฮ้ย เหมือนว่าจะพีคได้
เดี๋ยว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 กูสแกนให้
เอ่อโดนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไปละ
เอ่อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาข้างบนแทน
ไปไปยึดด้านบนไป
ขึ้นด้านบนไป
เคสเคสแต่มีคนละ
สองคน
ทำไมกูห้าวะ
เฮ้ยด้านบนมีด้านบนมี แปดสิบแปด
กำลังไป มันโดนยิงจากที่อื่นเยอะด้วยนะจี
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นกูโดนสไนยิง เฮ้ยลงมาก่อนดิลงมาก่อนดิ
อุ้ยหลังยิงหลังยิง
กอแตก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 
ไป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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวกูคานลงไปคานลงไปแล้วครับไป
โดนแก๊สกูอยู่
กูโดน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 
เข้าเข้ามาในเข้ามาข้างในเข้ามาในไปชุบชุบข้างในชุบข้างใน
กระโดดตามมากระโดดตามมา
ยันยันยัน
กูเปลี่ยน
สองตัวเข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อเก้าสิบเข้าเนื้อเก้าสิบ
ยัน
น้องน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มาช่วยเคสมาช่วยเคสมาช่วยเคส
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
สองสองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งไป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 
โดนแก๊สโดนแก๊สโดนแก๊ส
มีเจ็บไหมมีเจ็บไหมมีเจ็บไหม
เอาเทนเอาเทนเอาเทน นี่นี่น้องเทเจ็บเอาเทเจ็บอยู่ สวยซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปดึงก็ได้
น้อง
ไม่ซ้ำ
ดึงก็ได้จริง
ตายตายตาย
สวย
ไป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  ดูไปแกนดูไปแกน
เกมมีบ่อทองเหรอ
กูสแกนนะไม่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 
เคสสแกนสแกนก่อนแล้วค่อยเดินลง
กูไปสับก่อนนะ
เดินลง เอากรอบมาวางเนี่ย
มึงมึงมึงโยนเกาะโยนเกาะให้กัน
อ่าเฮ้ยไม่ต้องกูมีกูมีปั๊มก็ได้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว safe แล้ว safe แล้ว
มีคนมา
เข้ามาได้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 ใน
พร้อมเล่นนะพร้อมเล่น
การออกไปนะไม่ออกไป
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
เดี๋ยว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 
มันมานะการมันมามามา
กูปั๊มกูปั๊ม
เอามามา สองตัวเห็นสองตัวไปทางนี้ทางนี้
เออกูอยู่ในจุดที่ยิงมันได้ชิว
มันจะเอาของไอ้เหี้ย
มายิงแก๊สมายิงแก๊สมายิงแก๊ส
ๆโดนไปห้าสิบห้าสิบเกาะปะเกาะม่วงเกาะม่วง
กูกูพลิกเดี๋ยวกูรอกูพลิก
อยู่นี่ไม่อยู่ประตูนอกอยู่ประตูนอก
พีคมุมนี้นะ
สองตัวเห็นสองตัวนะเห็นสองตัว
ตัวเรา
โอ้เจ็บ
งานปั๊มยาอย่าช้าละ
ปั๊มไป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 
อย่าชาร์จนะโอเคไหมปั๊มยาเสร็จเก็ตเก็ตแกให้เลย
อ่า
ยิงแก๊สด้วยกันเลยยิงแก๊สไปเลยยิงแก๊สไปเลย
โอ้มัน เออเออไม่ทันไม่ทัน
เฟสนี้ กูปิดประตูกูปิดประตูขึ้นมา
ไม่มีไม่มีไปละไปละ
รถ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  มันน่าจะมาแค่เอาของมั้ง ใครต้องการกระสุนสายฟ้าบ้างกู drop ได้นะกูเก็บระเบิดดีกว่า
เปลี่ยนปืนนะเปลี่ยนปืนนะเปลี่ยนจาก Flatline เป็น อาร์ สาม
มีระเบิดปะการ
ระเบิดอ่ะไม่เห็นเลย
ได้ละได้ละไปไปไปขึ้นขึ้นโพด้านบนได้ไหมขึ้นด้านบนได้ไหม
เดี๋ยวกูสแกนด้านบนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านบนด้านบนมีด้านบนมีด้านบนมีเฮ้ยนี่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 ตรงนี้นี่ด้านนอกนี่
ขึ้นมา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 
ไล่ไล่ก็แตก ก็แตก
เคสเคสเคสมึงอยู่คนเดียวเคส
เฮ้ยมันเพื่อนมันน็อกแล้วเพื่อนมันน็อกแล้วฮัลโหล
เออเอออยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้วเห็นกระแสตรงนั้น
ตายตายหมดเคสตายหมด
ตายตายตายสวยสวย
ตายหมดอะไรอ่ะนี่นี่
ตีใหม่ตีใหม่มีตีหนึ่งตายหมดแล้วกัน กูชาร์จสไนกูชาร์จสไน
เออมันมันมันขึ้นมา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 
เจ็บเจ็บขาดขาดตัวเลือดเจ็บขาดตัวเลือดเจ็บมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีที่อื่นเสือกอยู่นะกัน
เจ็บ โอเคโอเคกูต้องปั๊มกูต้องปั๊ม
โอ้สไนมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เล่นเล่นเล่นช้าเล่นช้าเล่นช้าตรงนี้มีก่อให้สับตรงนี้มีก่อให้สับ ไหนสไนอยู่ไหน
จะแดงมาจะแดงมาจะแดงสไนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าที่หน้าเราเดี๋ยวเราวนบีบเราวนบีบ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย สองตัว
ก่อน
เราเล่นได้เราเล่นได้
ลงไปสี่สองลงไปสี่สอง กูปั๊มกูปั๊ม
กูปั๊มเมดคิดนะ
สไนจะตายสไนจะตาย
มันโดนแก๊สกูนะมันโดนแก๊สกูอยู่นะใครโดนนะ อ๋อไอหุ่นยนต์
สแกนให้
ไอ้เหี้ย
ล้นจัดเลยล้นจัดเลยเพื่อน
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไปห้าสิบเกาะม่วงโดนไปห้าสิบ ไอตัวที่กูพีคเล่นอยู่นี่ไม่ใช่สไนใช่ไหม
ข้างใน ยิงกูเลือดร่วงไปแล้ว
โดนไปอีกสามสิบ ทำไมไม่มันไม่ยิงกดสไนอ่ะ
drop จีเซลให้กูดิ กูไปชาร์จ
มีแล้วพี่เจดอกไปละสองอัน
นี่ นี่นี่นี่ดอกสามดอกสาม
มี
แปดสิบแปด
เฮ้ยหัวแล้วมั้ง
โอเคเอากอแดงไปเอากอแดงไปกอแดงไป
เพื่อน กูกดผิดอ่ะ
อะไร ยิงทิ้งมันทีด่ะยิงยิงมันทิ้งทีดิ
ไอ้ไอ้ยาศูนย์ส้มเดี๋ยวคอยคอยบีบศูนย์ส้มแป๊บนึงนะ
โหมันไม่ให้กูยิงเว้ย
ไม่เห็นนะ
จะขัดกูได้เลยไอ้สัส
จีอย่าระวังแก๊สจีอย่าระวังแก๊สเลย
เออ
มีมาวินไอ้ที่เหลือแขนครับ
อยู่ไหนวะไม่เห็นแล้วว่ะด้านหน้าไม่อยู่แล้วนะ
หลังหิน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  หลังหินเลยเตียนตรงนี้อยาก
โอ้ยังไม่โดนนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีจัมแพดมีจัมแพดนะมีจัมแพดมีจัมแพด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความ
วงบีบแล้ววงบีบแล้ววงบีบแล้ว อย่าทันทัน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ไป
ไปที่วง
ไปช้าๆไปช้าๆ
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่
นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้ก็มีตีหนึ่งมีสองตี
กูมีอันตีกูมีอันตีเล่นได้เล่นได้เล่นได้
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเอาตีเอาตีนี่ตีนี่วิ่งไปตีนี้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็บไหมเจ็บไหม เอาเร็ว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 
เจ็ดสิบเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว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 วิ่งเข้าวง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  มันอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
รอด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  ด้านหน้านี้ ได้ได้
หกสิบลงไปหกสิบ
กูปาแก๊สกูปาแก๊สกูฮิวกูฮิว
ปั๊มกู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 ปั๊ม
ล้างล้างล้าง
ล้าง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  โดนแก๊สมันโดนแก๊ส
ก็แตกก็แตกจะตายตัวนึงจะตายตัวนึงเข้าเนื้อเก้าสิบ
อุ้ยอุ้ย
น็อกสองน็อกสอง
อีวาล้าง ลองอีวาลองอีวา
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนจี้หน้ามึงสวย
น็อกน็อกน็อกเหลือผ่านไปเด้อผ่านไปเด้อ
เฮ้ย
โอ้ยไกลๆยิง
ยาปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เหลือผ่านไปเด้อตรงนู้นนะ
ยานยานนี่เอาเอาเอา
อยู่นู้นมันอยู่นู้นอยู่นู้น
เอาแก๊สเอาแก๊สมาวางที่กูได้เอาแก๊สมาวางที่กูได้
แป๊บแป๊บหนึ่งกัน โดนยิงอยู่
มีมีมีฮิตซิลไหมมีฮิตซิลไหม
มีมีมี
มี โอ้ไม่ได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 ้
ฮิตฮิตซิลไปวางข้างหลัง ไปชุบต้องไปชุบหลังหินต้องไปชุบหลังหิน ไอ้ นี่นี่ปลอดภัยตรงนี้มาชุบหลังหินต้องชุบหลังหินต้องไปวางฮิตซิลแล้วก็ชุบหลังหิน
มา เร็ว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 กันมากันมา
โอ้ไอ้เคสเห็นไหมเนี่ยไอ้เคส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครยิงไม่ใช่กูไอ้สัตว์กูปั๊มเกาะอยู่
โอ้โดนสไนยิงว่ะ บ้าจริง
ไอ้เป็นคนวางฮิตซิลทำไมไม่คำนวณวงแล้ว
ไม่ใช่กูไอ้สัตว์
กูจะตายไงกูไม่มีเลือด
ไอจีเราล็อกโลกแล้วนะ
แปดสิบแปด เคสถ่ายมาถ่ายมา
ไปอยู่ไทยอยู่
ขึ้นด้านบนได้ไหมเคสกูมีฮิตชิล
ได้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  เดี๋ยวปั๊มก่อนนะขึ้นไปปั๊ม
โอ้ยเฮียนี่
วางวางวาง
ปั๊มปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มได้
วางวางวางถังดีวางถังวางถังแล้วยิง อ๋อไม่คุ้ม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 สไนสไน
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ขึ้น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 เลยขึ้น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 เลย
ขึ้นมาบน ข้างบนด่วนเลย ข้างบนด่วนเลย
ปั๊มก่อนนะปั๊มก่อนนะสิบวิสิบวิ
มึงมีชีแบกยังกูหมดละไม่ได้รุ้นมา
ข้างบน ข้างบน เคลียร์ละ
มันเหลืออะไรเนี่ย
ยังต้องวาง วางถังอะระวังถังพีกอะ เดี๋ยวมุมมุมขวามุมขวามันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง น่ะอ่าก้อนนั้นแหละ เล่นได้เล่นได้
แปดสิบแปด เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเคส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หินนี้เล่นได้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 ตั้งตั้งซ้ายขวาตั้งซ้ายขวาไว้เลย
เราสองคน
ปาระเบิด กูไปเล่นด้านหน้านะ
เล่นไประเบิด แม่ง
โอ้ยเฮียไอ้ปืนอะไรวะ
ไอ้ที่มันเทค
แม่แม่ ที่มันเช็ค
ไม่มีชิวกูวะกูหมดแล้วอ่ะเก็บ
ไม่มีโดนเลยวะ
ด้านล่างด้านล่างลำบากกูบอกเลยเฮ้ยด้านล่างได้เปรียบดิ
สวยได้วง
แปดสิบแล้วไอ้เคสรอแป๊บกูมีอันติ
กูก็ไอ้เหี้ยกูก็เก้าสิบแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
มึงมีชิวแบตอีกวะกูมีอันเดียวนี่
มีมีมี สองอัน กูก็เถอะไปนะ
โดนสแกนเออ
มีตัวเดียวเหรอวะ สองตัว
น่าจะอยู่ด้านหลังมึงสแกนไม่เห็น รอแก๊สรอแก๊สรอแก๊สแป๊บนึงรอแก๊สแป๊บนึง มาแล้วอันติกูมาแล้วแก๊ส
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
ปั๊มเซลล์ไว้เต็ม
ข้างหลังนี้มันขึ้นมาอีกได้ไหมเผื่อมันจะ jump pad กระโดดขึ้นมานะจำเผื่อมัน jump pad jump pad ขึ้นมาแบบ
กู
กูว่าน่ากูว่าน่าจะต่อยสลิงขึ้นมา เฮ้ย ถ้ามันอยู่ด้านในเราเข้าไป
ไปยิง
ไอตัวเดียวเหรอวะมันตัวเดียวนั่นน่ะจีเอาดิ
ได้นะเคส เคสโถม
ใช่
ก่อแตกเข้าเนื้อร้อยสี่สี่
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
มันโดดมันโดดมันโดด มันโดดมันโดดมันโดด
ตายตายตายมันตายมันตาย
สวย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 
ชิบหายแล้ว
เลยเลยเลย
ว่า
ใจเย็นที่สุดเลยน่าจะหาหาหาตรงตรงกลางวงให้ได้
เราเราต้องอยู่กลางวงไว้อะนี่นี่นี่มาอยู่ตรงนี้อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนไว้ ไม่ต้องโดดลงไม่ต้องโดดมีมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งไม่ต้องโดดลงไปนะจีมึงโยนแก๊สลงไปเลย
มีที่ชิวเท่าไหร่มีมีที่ชิวเท่าไหร่
เออ ลงไปได้อะถ้าจะลงเฮ้ย
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวมีสี่ตัว
ตรงนั้นไม่รอดตรงนั้นไม่รอดกูบอกตาย
มีเศษมีเศษมัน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 มีเศษ
ยานจำได้ไหมชี้ชิวเรื่อยๆตรงนั้นมันมีที่ยืนไว้ชี้ชิวตรงกลางวงไปไปยืนที่ไปรอที่จุดยืนกลางวงเลย
โดนแก๊สโดนแก๊สโดนแก๊สสามตัว
ถอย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 
เออเอออุดอุดอุดเลยอุดอุดอุดไว้อุดไว้อุดไว้มันออกไม่ได้
ไว้ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน โอเคโอเคเดี๋ยวตีท้ายสามตัว
ไอ้เหี้ยชิบหายว่ะเกสเราต้องเข้า
มีชิวไหมมีชิวไหมเราปั๊มยาสู้ปั๊มยาสู้ได้นี่ปั๊มยาสู้ได้นี่ปั๊มยาสู้ได้นี่
ไม่ได้ยันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้มัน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 ไม่มี
ได้ได้มันต้องโดดต้องโดด
อ๋อเอออยู่ด้านบนได้นี่หว่า
ต้องโดดเออเราอยู่นี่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 
หาหาตรงกลางหาตรงกลางไปไปตรงกลางไปตรงกลางเออ
อยู่นี่มีชิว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 รอรอรอ
โอเคโอเคกูก็มีกูก็มีกูก็มี
ผัดผัดกันใช้ผัดกันใช้ผัดผัดกันใช้
ใช่ใช่ เดี๋ยวกูใช้ก่อนเดี๋ยวกูใช้ก่อนจีเดี๋ยวกูใช้ก่อนเพราะว่ากูมีอันเดียว
เออ กูก็มีอันเดียวไอ้เคสไม่รู้เลย
นี่นี่ฟังนะเดี๋ยวเอาหน้าไปจุ่มวงให้แล้วก็
เฮ้ยขึ้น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 
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
มันขึ้นมันขึ้นเกส
นั้นนั้นอยู่งั้นแล้วเกส อาตีอาตีออกมาก่อนเลยโอเคโอเค
มันขึ้นไม่ได้สัตว์อันติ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 
มันปาระเบิดขึ้นมา
มันจะขึ้นมา
สวยสวยสวย ขึ้นไม่ได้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 
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ยังไง
เรียบร้อยตายตายตาย
ยังไง
ตายนะแล้วไอ้เหี้ย
ยังไง ตายดิเออตายหนึ่งตายหนึ่งกูสะกิดกูได้ assist โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเกสแป๊บนึงอย่าเพิ่งใช้ใครใครใช้ว่าใจเย็นใจเย็น
โอเคใช้โอเคใช้เฮ้ยมันไปที่ชิว
ไม่ต้องอยู่จุด ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลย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 
จีอย่าเพิ่งจีอย่าเพิ่ง เรานะเรานะเรานะอยู่แล้วเรานะอยู่แล้ว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อีกอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
เอาเลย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 
ให้มันนี่เลย
หมดตัวเดียวตัวต่อไปไป
อย่าเพิ่ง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  เอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
ไม่มีไม่มี เฮ้ยสวยสวย
เออ
<laughs> ก็มาดิไอ้สัตว์ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
สองทีสองสอง
<laughs>
เอ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยว่ากูโดนแบบล้มแป๊บเดียวตัวกูแบบกลายเป็นกล่องเลยอะ
สี่สี่ครั้งอะตึกตึกตึกตาย
ไอ้เหี้ยแชมป์ขึ้นใช่ไหมแชมป์ขึ้นพอดีเลยกูมีชิวทองด้วยไงกว่าจะกว่ากูจะตายกูมีสองรอบสองชีวิต